วันนี้เราจะมาสอนโหลด Talesrunner
แท็บไททันยัง เล่นเปล่า
ไอแมนอย่าเอา โอ๊ยก่อนอื่นต้องโหลด easy อะไรวะไอ้ปอน
Easy ดอ
เออ easy ดอแล้วกด
เฮ้ยสอนเขาโหลดก่อนสอนเขาโหลดก่อน
อันนี้ โอ้โห เข้าไป กดเกาหลีใต้ตรงนี้ แล้วก็เลือกอันที่สองแล้วก็กดไปเรื่อย
มันเป็นอะไรที่ของผมสอนโหลดมา
กดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ แล้วก็รอโหลดเสร็จ แล้วก็ออกแล้วเข้า Play Store
แล้วคุณก็ค้นหา
ก็ค้นหา
แล้วคุณก็จะ เอ๊ะคือออกตรงนี้
ค้นหา T U L T U A เอ้ย T A L นี่ว่า T A L
T A
T A L E S E S ไอ้ป้อง
เออ
แล้วก็แล้วก็กดอันนี้ แล้วกดติดตั้ง
แล้วมันก็จะเสร็จ หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แล้ว แล้วก็ แล้วก็จบขอจบการเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับ บายเจ